เมื่อเราทราบความหมายของเกณฑ์การประเมินนัยสำคัญ แล้วเราก็มาดูเอกสารที่ สาม ซึ่งจะเป็นทะเบียนระบุปัญหา และประเมินปัญหาสิ่งแวดล้อมด้านทรัพยากร หรือ Input ตารางที่มีช่องให้กรอกข้อมูลเยอะๆนั่นแหละครับ แต่ก็อย่าเพิ่งตกใจไป เรามาทำความเข้าใจวิธีการที่จะนำข้อมูลมาใส่ในตารางนี้กันก่อนดีกว่า เริ่มจากตรงส่วนหัวของตาราง คอลัมน์ด้านซ้ายสุดจะเป็นกระบวนการที่เกิดขึ้นในสำนักงาน คอลัมน์ถัดมาจะเป็นปัญหาสิ่งแวดล้อมในส่วนที่เป็นปัจจัยเข้า หรือว่า Input ซึ่งข้อมูลทั้งสองคอลัมน์นี้ เราได้หามาจากขั้นตอนการสำรวจและพิจารณาประเด็นปัญหา จากนั้นคอลัมน์ถัดมาจะเป็นประเภทของผลกระทบ ซึ่งจะแบ่งปัจจัยเข้าออกเป็น สี่ ชนิด ได้แก่ ไฟฟ้าใช้ตัวย่อว่า อี แอล น้ำประปาใช้ตัวย่อว่า W น้ำมันเชื้อเพลิง หรือแก๊สใช้ตัวย่อ เอฟ จี และสุดท้ายทรัพยากรอื่น ๆ ที่เราใช้ จะถือว่าวัตถุดิบหรือว่า raw material ซึ่งใช้ตัวย่อว่า อาร์ เอ็ม คอลัมน์ถัดมาจะเป็นปัญหาสิ่งแวดล้อมที่เกิดขึ้นโดยตรง โดยใช้ตัวย่อ D และปัญหาสิ่งแวดล้อมที่เกิดขึ้นทางอ้อม ใช้ตัวย่อ I คอลัมน์ถัดไปจะเป็นสภาวะของปัญหาสิ่งแวดล้อม ซึ่งประกอบไปด้วยภาวะปกติ normal ใช้ตัวย่อ N สภาวะผิดปกติ abnormal ใช้ตัวย่อ A และสภาวะฉุกเฉิน emergency ใช้ตัวย่อ E จากนั้นจะเป็นข้อบังคับหรือกฎหมายถ้ามีใช้ตัวย่อ Y ถ้าไม่มีใช้ตัวย่อ N ต่อมาโอกาสที่จะเกิดในส่วนนี้เราจะต้องใช้เกณฑ์ประเมินนัยสำคัญของลักษณะปัญหาสิ่งแวดล้อมด้านการใช้ทรัพยากร ที่ได้กล่าวไปก่อนหน้านี้ มาประเมินใส่ระดับคะแนนทุกข้อตั้งแต่ แอล หนึ่ง ถึง แอล สี่ ในกรณีที่ปัญหานั้นเป็นปัญหาทางตรง ส่วนถ้าเป็นกรณีปัญหาทางอ้อม จะเพิ่มช่อง แอล ห้า จากนั้นรวมคะแนนตั้งแต่ แอล หนึ่ง ถึง แอล ห้า ทั้งหมดในช่องรวม L คอลัมน์ถัดมาจะเป็นความรุนแรงที่เกิดขึ้น ซึ่งก็เช่นกัน เราต้องประเมินจากเกณฑ์การประเมินนัยสำคัญของลักษณะปัญหาสิ่งแวดล้อมด้านการใช้ทรัพยากร ตามตารางที่ได้กล่าวไปก่อนหน้านี้ โดยจะต้องให้ระดับคะแนนตั้งแต่ ซี หนึ่ง ถึง ซี สาม แล้วรวมคะแนนในช่องผลรวมคะแนน C เมื่อได้ผลรวมของ L และ C แล้วนำผลรวม L คูณกับผลรวม C ใส่ในช่อง L คูณ C ผลที่ได้เราก็มาเทียบกับตารางระดับความมีนัยสำคัญของปัญหาสิ่งแวดล้อมว่าอยู่ในระดับใด ถ้าเป็นระดับต่ำใช้ตัวย่อว่า L ระดับกลางใช้ตัวย่อ M ระดับสูงใช้ตัวย่อ H คราวนี้เรามาลองทำเป็นตัวอย่างกันหน่อยดีกว่านะครับ จากที่เราได้วิเคราะห์กระบวนการจัดประชุมไว้ในตอนต้น เราก็มาลองทำกันเลยครับ ช่องกระบวนการก็ใส่กระบวนการจัดประชุม ปัญหาสิ่งแวดล้อมที่เป็นปัจจัยเข้าที่เราได้ประเมินไว้ ได้แก่ กระดาษ ไฟฟ้า เครื่องเขียน อาหาร น้ำดื่ม ก็นำมาใส่ในคอลัมน์ที่ สอง เลยนะครับ ทีนี้เราก็มาดูแต่ละปัจจัยกันเลยครับ ว่าเป็นยังไงบ้าง เริ่มกันที่กระดาษ ประเภทของผลกระทบคือวัตถุดิบหรือ raw materials เราก็ทำเครื่องหมายในช่อง อาร์ เอ็ม ต่อมาปัญหานี้เกิดขึ้นจากตัวเราเองก็เป็นปัญหาทางตรง ก็ทำเครื่องหมายในช่อง D สภาวะการเกิดเราก็จัดประชุมกันเป็นเรื่องปกติก็ใส่ N ในเรื่องของกฎหมายไม่มีกฎหมายที่เกี่ยวข้องกับการใช้กระดาษในข้อนี้ จึงทำเครื่องหมายในช่อง N ต่อมาในช่องโอกาสการเกิด เราก็มาดูกันว่าแต่ละข้อจะเป็นอย่างไร เริ่มจาก แอล หนึ่ง สมมุติว่าเรามีมาตรการซึ่งเป็นระเบียบคู่มือการปฏิบัติงาน ควบคุมการใช้ทรัพยากร ดังนั้น แอล หนึ่ง เราจะให้ หนึ่ง คะแนน ต่อมา แอล สอง การฝึกอบรมความตระหนักความเข้าใจให้กับบุคลากรในหน่วยงาน เรามีการอบรมให้กับบุคลากรได้เพียงร้อยละ ห้าสิบ ข้อนี้จะได้ สอง คะแนน ต่อมา แอล สาม การดูแลบำรุงรักษาเครื่องมือในการพิมพ์เอกสาร มีการใช้เครื่องถ่ายเอกสารหรือเครื่องพิมพ์ ถ้าเรามีการดูแลรักษาเครื่องพิมพ์ เครื่องถ่ายเอกสารเหล่านี้เป็นประจำ จะได้ หนึ่ง คะแนน สุดท้าย ความถี่การใช้ทรัพยากร ซึ่งในสำนักงานคงต้องมีการใช้กระดาษอย่างเป็นประจำ ดังนั้น ความถี่ของทรัพยากรจึงได้ สาม คะแนน ในส่วนของ แอล ห้า นั้นไม่ได้เป็นการให้บุคลากรภายนอกดำเนินการ จึงไม่ต้องระบุคะแนนใน แอล ห้า นี้ จากนั้นก็จะทำการรวมผลคะแนนที่ได้ทั้งหมด ตั้งแต่ แอล หนึ่ง จนถึง แอล สี่ ในที่นี้เราก็จะได้คะแนนเป็น หนึ่ง บวก สอง บวก หนึ่ง บวก สาม รวมเป็น เจ็ด คะแนน ซึ่งการให้ระดับคะแนนในแต่ละข้อนั้น จะต้องเป็นบริบทของหน่วยงาน ซึ่งอาจจะแตกต่างกันได้นะครับ หลังจากที่เราได้โอกาสเกิดของปัญหาแล้ว ลองมาดูความรุนแรงที่เกิดขึ้นดังนี้ ซี หนึ่ง การปฏิบัติตามกฎหมาย ในที่นี้ไม่มีกฎหมายที่มาควบคุมการใช้กระดาษ ดังนั้นข้อนี้จึงได้ระดับคะแนน หนึ่ง คะแนน ต่อมา ซี สอง การสร้างทรัพยากรและวัตถุดิบใหม่มาทดแทนกระดาษ ส่วนใหญ่ใช้เยื่อจากไม้ในการผลิต ซึ่งเราสามารถปลูกต้นไม้ใหม่ทดแทนได้ แต่ใช้เวลามากเกิน หนึ่ง ปี ดังนั้นข้อนี้จึงได้ สอง คะแนน และสุดท้ายการนำกลับมาใช้ใหม่ กระดาษสามารถนำมารีไซเคิลได้เกือบทั้งหมด ข้อนี้จึงได้ หนึ่ง คะแนน จากนั้นเราก็ทำการรวมคะแนนตั้งแต่ ซี หนึ่ง ถึง ซี สาม ก็จะได้คะแนนเป็น หนึ่ง บวก สอง บวก หนึ่ง รวมเป็น สี่ คะแนน เมื่อเราได้ค่า L และ C แล้วก็นำทั้งสองค่ามาคูณกัน ซึ่งเราได้ค่า L เท่ากับ เจ็ด และ C เท่ากับ สี่ แล้วมาคูณกันได้ ยี่สิบแปด คะแนน เราก็มาเทียบระดับนัยยะสำคัญเรื่องการใช้ทรัพยากรทางตรง จากในตาราง จะเห็นได้ว่าไม่เกิน สามสิบหก จึงอยู่ในระดับต่ำ ต่อมาเรามาดูเรื่องการใช้ไฟฟ้า ซึ่งประเภทของผลกระทบคือ อี แอล ปัญหาตามประเภทกิจกรรม เป็นปัญหาทางตรง direct สภาวะการเกิดของปัญหาเป็น normal ใส่ตัวย่อ N ด้านกฎหมายการใช้ไฟฟ้า มีกฎหมายอนุรักษ์พลังงานควบคุมอยู่ ข้อนี้จึงทำเครื่องหมายในช่อง Y จากนั้นเรามาดูโอกาสการเกิด แอล หนึ่ง เรามีมาตรการควบคุมการใช้ไฟฟ้า ดังนั้นข้อนี้จึงได้ หนึ่ง คะแนน แอล สอง ถ้าหากเรามีการฝึกอบรมความรู้ ความเข้าใจให้กับบุคลากรในด้านการประหยัดพลังงานไฟฟ้า โดยบุคลากรส่วนใหญ่มากกว่าร้อยละห้าสิบ ได้รับการอบรม ข้อนี้จะได้ สอง คะแนน ซึ่งการให้คะแนนในแต่ละข้อนั้น จะต้องดูบริบทและการดำเนินงานของหน่วยงานว่ามีมากน้อยเพียงใด ต่อมา แอล สาม การดูแลบำรุงรักษาเครื่องมือ ในข้อนี้ถ้าเราได้มีการดูแลรักษาเครื่องถ่าย เครื่องพิมพ์เป็นประจำ จะได้ หนึ่ง คะแนน ซึ่งจะสอดคล้องกับการใช้ทรัพยากรกระดาษที่กล่าวไปตอนแรก จากนั้น แอล สี่ ความถี่ของการใช้ทรัพยากร การใช้ไฟฟ้าคงหลีกเลี่ยงไม่ได้ เพราะเราต้องใช้ทุกวัน ดังนั้นข้อนี้ได้ สาม คะแนน และ แอล ห้า ก็เช่นกัน เราไม่ได้ให้บุคคลภายนอกมาดำเนินการ จึงไม่ต้องใส่คะแนนในข้อนี้ ผลรวมเท่ากับ หนึ่ง บวก สอง บวก หนึ่ง บวก สาม รวมเป็น เจ็ด คะแนน ในด้านความรุนแรงที่เกิดขึ้น ซี หนึ่ง ถ้ามีกฎหมายควบคุม แล้วเราสามารถปฏิบัติตามกฎหมายได้ ในข้อนี้จะได้ หนึ่ง คะแนน ซี สอง การสร้างทรัพยากรและวัตถุดิบใหม่ขึ้นมาทดแทนการใช้ไฟฟ้า เป็นสิ่งที่ใช้แล้วหมดไป ไม่สามารถสร้างทดแทนขึ้นมาใหม่ได้ ข้อนี้จึงได้ สาม คะแนน และ ซี สาม การนำกลับมาใช้ซ้ำหรือใช้ใหม่เช่นกัน ไฟฟ้าเป็นสิ่งที่ใช้แล้วไม่สามารถนำกลับมาใช้ใหม่ได้ ข้อนี้จึงได้ สาม คะแนน ผลรวมทั้งหมดเท่ากับ หนึ่ง บวก สาม บวก สาม รวมเป็น เจ็ด คะแนน จากนั้นเอาผลรวมของ L และ C มาคูณกัน จะได้เป็น เจ็ด คูณ เจ็ด เท่ากับ สี่สิบเก้า เมื่อเทียบกับตารางระดับความมีนัยสำคัญของปัญหาสิ่งแวดล้อมแล้ว จะอยู่ในช่วง medium หรือมีระดับนัยสำคัญปานกลาง ซึ่งเราจะทำการวิเคราะห์และประเมินแบบนี้ไปจนครบทุกกระบวนการ และ Input ทุกชนิดที่ได้ทำการระบุไว้ ต่อมาจะเป็นการประเมินนัยยะสำคัญของลักษณะปัญหาสิ่งแวดล้อมด้านมลภาวะ pollution ซึ่งวิธีการจะเป็นเช่นเดียวกันกับการประเมินนัยยะสำคัญด้านการใช้ทรัพยากร เพียงแต่ว่าการประเมินนี้จะเป็นการประเมินสิ่งที่เป็น output ที่เกิดขึ้นจากกระบวนการ เกณฑ์การประเมินนัยยะสำคัญแบ่งเป็นโอกาสที่จะเกิด และความรุนแรงที่เกิด เหมือนกับการประเมิน Input เลยนะครับ เริ่มจากโอกาสที่จะเกิดด้านมลพิษ แอล หนึ่ง ระเบียบคู่มือ ขั้นตอน หรือมาตรการปฏิบัติงาน ในกรณีที่มีคู่มือปฏิบัติงานควบคุมปัญหาสิ่งแวดล้อม หรือไม่จำเป็นต้องมีคู่มือในการควบคุมปัญหาสิ่งแวดล้อม จะได้ หนึ่ง คะแนน มีคู่มือการปฏิบัติงานควบคุมปัญหาสิ่งแวดล้อมเพียงบางส่วน จะได้ สอง คะแนน ถ้าไม่มีคู่มือการปฏิบัติงานควบคุมปัญหาสิ่งแวดล้อมอ้างอิงเลย จะได้ สาม คะแนน แอล สอง การฝึกอบรม ความตระหนัก ความเข้าใจแก่พนักงานที่ก่อให้เกิดปัญหาสิ่งแวดล้อม พนักงานทุกคนได้รับการฝึกอบรม จะได้ หนึ่ง คะแนน พนักงานได้รับการอบรมมากกว่าร้อยละห้าสิบ จะได้ สอง คะแนน ถ้าพนักงานได้รับการอบรมน้อยกว่าร้อยละห้าสิบ จะได้ สาม คะแนน แอล สาม การดูแลบำรุงรักษาเครื่องมือ เครื่องจักร อุปกรณ์ไฟฟ้า ในกรณีที่ไม่มีเครื่องมือ เครื่องจักร อุปกรณ์เกี่ยวข้องในกิจกรรมนั้นๆ ให้ทำการประเมินคะแนนในระดับ หนึ่ง คะแนน ถ้าเรามีแผนการดูแลบำรุงรักษาเชิงป้องกัน และมีการปฏิบัติได้ครบถ้วนตามแผนที่กำหนดไว้ จะได้ หนึ่ง คะแนน มีแผนการดูแลบำรุงรักษาเชิงป้องกัน เพียงบางส่วน หรือมีการปฏิบัติไม่ครบถ้วนตามแผนที่กำหนดไว้ จะได้ สอง คะแนน ไม่มีการกำหนดแผนการบำรุงรักษาเชิงป้องกันเลย จะได้ สาม คะแนน แอล สี่ การควบคุมมลพิษ การกักเก็บ การป้องกันการรั่วไหล แพร่กระจาย สามารถควบคุมได้ทั้งหมด จะได้ หนึ่ง คะแนน สามารถควบคุมได้บางส่วน จะได้ สอง คะแนน ไม่สามารถควบคุมได้ หรือระบบควบคุมชำรุด จะได้ สาม คะแนน แอล ห้า ความถี่ของกิจกรรม ไม่เคยเกิดหรือเกิดขึ้นน้อยมาก ไม่เกิน หนึ่ง ครั้งต่อปี จะได้ หนึ่ง คะแนน เกิดขึ้นบ้างพอสมควร ประมาณ หนึ่ง ครั้งต่อเดือน จะได้ สอง คะแนน เกิดขึ้นเป็นประจำ ทุกวัน หรือมากกว่า สอง ครั้งต่อสัปดาห์ จะได้ สาม คะแนน แอล หก ข้อร้องเรียนจากภายนอกและภายใน ไม่เคยมีข้อร้องเรียนจะได้ หนึ่ง คะแนน มีข้อร้องเรียนไม่เกิน หนึ่ง ครั้งในรอบ หนึ่ง ปี จะได้ สอง คะแนน มีข้อร้องเรียนเกิน หนึ่ง ครั้งในรอบ หนึ่ง ปี จะได้ สาม คะแนน แอล เจ็ด การควบคุม ผลักดันผู้รับเหมาในการปฏิบัติตามข้อกำหนดด้านสิ่งแวดล้อมของสำนักงาน ผู้รับเหมาสามารถปฏิบัติตามครบถ้วนจะได้ หนึ่ง คะแนน ผู้รับเหมาสามารถปฏิบัติตามบางส่วนจะได้ สอง คะแนน ผู้รับเหมาไม่สามารถปฏิบัติตามจะได้ สาม คะแนน จากนั้นเรามาดูความรุนแรงที่เกิดขึ้นหรือ consequence อันแรกเลยคือ ซี หนึ่ง การปฏิบัติตามกฎหมาย ถ้าไม่จำเป็นต้องมีกฎหมายควบคุม หรือมีกฎหมายควบคุมและปฏิบัติตามกฎหมายได้จะได้ หนึ่ง คะแนน มีกฎหมายควบคุม แต่มีแนวโน้มที่จะผิดกฎหมายจะได้ สอง คะแนน มีกฎหมายควบคุม แต่ทำผิดกฎหมาย หรือไม่ปฏิบัติตามกฎหมายจะได้ สาม คะแนน ซี สอง ระดับความอันตรายต่อสิ่งแวดล้อม ไม่มีอันตรายหรือมีผลกระทบใด ๆ เล็กน้อยจะได้ หนึ่ง คะแนน มีหรืออาจมีอันตรายหรือมีผลกระทบบางอย่าง หรือระดับปานกลางจะได้ สอง คะแนน มีอันตรายถึงทุพพลภาพ สิ้นชีวิต หรือมีผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อมมากจะได้ สาม คะแนน ซี สาม ความสามารถในการบำบัดฟื้นฟู สามารถบำบัดได้เองตามธรรมชาติจะได้ หนึ่ง คะแนน สามารถบำบัดได้โดยใช้เวลาน้อยกว่า หนึ่ง ปี และหรือต้องใช้เทคโนโลยีในการบำบัดหรือรีไซเคิลจะได้ สอง คะแนน สามารถบำบัดได้โดยใช้เวลามากกว่า หนึ่ง ปี และหรือไม่สามารถบำบัดได้ และหรือยังไม่มีเทคโนโลยีที่มาบำบัดอย่างเหมาะสมจะได้ สาม คะแนน ซี สี่ ระดับของผลกระทบต่อชุมชนใกล้เคียง ไม่ส่งผลกระทบใด ๆ เลย จะได้ หนึ่ง คะแนน ส่งผลกระทบเฉพาะภายในหน่วยงานจะได้ สอง คะแนน ส่งผลกระทบต่อชุมชนข้างเคียงจะได้ สาม คะแนน การคำนวณจะใช้สูตร ด้านมลภาวะทางตรง Pollution Direct Control การคำนวณคะแนนจะเป็น แอล หนึ่ง บวก แอล สอง บวก แอล สาม บวก แอล สี่ บวก แอล ห้า บวก แอล หก คูณ ซี หนึ่ง บวก ซี สอง บวก ซี สาม บวก ซี สี่ ด้านมลภาวะทางอ้อม Pollution Indirect Control การคำนวณคะแนนเท่ากับ แอล หนึ่ง บวก แอล สอง บวก แอล สาม บวก แอล สี่ บวก แอล ห้า บวก แอล หก บวก แอล เจ็ด คูณ ซี หนึ่ง บวก ซี สอง บวก ซี สาม บวก ซี สี่ จะเห็นได้ว่าทั้งสองสูตรมีความแตกต่างคือ กรณีที่เป็นมลภาวะทางอ้อม หรือมีบุคคลภายนอกเข้ามาเกี่ยวข้อง จะต้องคำนวณโอกาสการเกิด ในเรื่องการควบคุมการผลักดันผู้รับเหมา ในการปฏิบัติตามข้อกำหนดด้านสิ่งแวดล้อม หรือ แอล เจ็ด เข้าไปด้วย เมื่อทราบเกณฑ์สำหรับประเมินนัยสำคัญด้านมลพิษแล้ว ก็มาดูต่อกับเอกสารที่ สาม ซึ่งจะเป็นทะเบียนระบุปัญหา และประเมินปัญหาสิ่งแวดล้อมด้านมลพิษ หรือ Output ซึ่งหน้าตาของตารางก็คล้ายๆกันกับทะเบียนระบุปัญหา และประเมินปัญหาสิ่งแวดล้อมด้านทรัพยากร หรือ Input นั่นแหละครับ แต่ก็จะมีสิ่งที่แตกต่างกัน คือประเภทของผลกระทบครับ ซึ่งจะเป็นมลพิษที่เกิดขึ้น ได้แก่ มลพิษทางอากาศ Air Pollution ใช้ตัวย่อ เอ พี มลพิษทางน้ำ Water Pollution ใช้ตัวย่อ ดับเบิลยู พี มลพิษทางเสียง Noise Pollution ใช้ตัวย่อ เอ็น พี และขยะหรือของเสีย Waste ใช้ตัวย่อ ดับเบิลยู เอ คราวนี้เรามาลองทำเป็นตัวอย่างกันเลยนะครับ จากที่เราได้วิเคราะห์กระบวนการจัดประชุมไว้ในตอนต้น ช่องกระบวนการก็ใส่กระบวนการจัดประชุม และปัญหาสิ่งแวดล้อม ประเภท Output ที่ประเมินไว้ ได้แก่ กระดาษเสีย ขยะเศษอาหาร ขยะจากบรรจุภัณฑ์ น้ำเสีย มาดูที่ Output ตัวแรก กระดาษเสีย ประเภทของผลกระทบคือเป็นขยะ ก็ทำเครื่องหมายในช่อง ดับเบิลยู เอ ปัญหาดังกล่าวเป็นปัญหาทางตรง ทำเครื่องหมายในช่อง D สภาวะการเกิดเป็นประจำปกติใส่ตัว N ด้านกฎหมายเรามีกฎหมายที่เกี่ยวข้องกับการจัดการมูลฝอย ก็ใส่เครื่องหมายในช่อง Y จากนั้นเรามาดูโอกาสการเกิด ซึ่งถ้าเรามีการกำหนดมาตรการหรือรูปแบบการใช้กระดาษก็ให้ หนึ่ง คะแนนในช่อง แอล หนึ่ง ในช่อง แอล สอง เป็นเรื่องการฝึกอบรม ถ้าสำนักงานเรามีการอบรมเรื่องการจัดการมูลฝอย หรือของเสียให้กับบุคลากรได้น้อยกว่าร้อยละห้าสิบ ก็ให้ สาม คะแนน แอล สาม การดูแลบำรุงรักษาเครื่องมือ เครื่องจักร อุปกรณ์ไฟฟ้าในสำนักงาน ถ้ามีการดูแลเครื่องพิมพ์ เครื่องถ่ายเอกสารเป็นไปตามแผน ก็ให้ หนึ่ง คะแนน การควบคุมมลพิษ ถ้ามีการจัดเก็บขยะที่เกิดขึ้นเป็นประจำ ไม่มีการตกหล่นระหว่างทาง เราก็ให้ หนึ่ง คะแนนในช่อง แอล สี่ ส่วนความถี่ของการเกิด เราใช้กระดาษแทบจะทุกวัน ใน แอล ห้า นี้จึงได้ สาม คะแนน แอล หก ข้อร้องเรียน ถ้าไม่พบข้อร้องเรียนเลยจะได้ หนึ่ง คะแนน ส่วน แอล เจ็ด กระบวนการนี้เป็นการที่เราดำเนินการเอง จึงไม่ต้องใส่คะแนน จากนั้นก็มารวมคะแนนที่เกิดขึ้นในด้านโอกาสที่จะเกิด ตั้งแต่ แอล หนึ่ง ถึง แอล หก เป็น หนึ่ง บวก สาม บวก หนึ่ง บวก หนึ่ง บวก สาม บวก หนึ่ง รวมเป็น สิบ ก็นำมาใส่ในช่องรวม L เมื่อได้โอกาสการเกิดแล้วก็มาดูความรุนแรงของผลกระทบที่เกิดขึ้น ซี หนึ่ง เรื่องการจัดการมูลฝอยมีกฎหมายควบคุม และบุคลากรในสำนักงานปฏิบัติได้ตามกฎหมาย ข้อนี้จะได้ หนึ่ง คะแนน ระดับความรุนแรงเนื่องจากกระดาษไม่มีอันตรายในข้อ ซี สอง นี้จึงได้ หนึ่ง คะแนน ต่อมา ซี สาม ความสามารถในการบำบัดฟื้นฟูมลพิษที่เกิดจากกระดาษสามารถย่อยสลายได้เองในธรรมชาติ ข้อนี้จึงได้ หนึ่ง คะแนน และ ซี สี่ ระดับของผลกระทบต่อชุมชนใกล้เคียง ถ้าไม่มีผลกระทบเลยจะได้ หนึ่ง คะแนน จากนั้นก็มารวมคะแนนที่เกิดขึ้นในด้านความรุนแรงที่เกิดขึ้น จะเป็น หนึ่ง บวก หนึ่ง บวก หนึ่ง บวก หนึ่ง รวมเป็น สี่ คะแนน นำมาใส่ในช่องรวม C แล้วก็นำผลรวม L คูณกับผลรวม C จะได้เป็น สิบ คูณ สี่ เท่ากับ สี่สิบ คะแนน นำมาใส่ในช่อง L คูณ C เมื่อเทียบกับตารางระดับนัยสำคัญ ปัญหาสิ่งแวดล้อม มลภาวะทางตรง แล้วอยู่ในช่วงนัยสำคัญต่ำ เพื่อให้เห็นตัวอย่างหลาย ๆ แบบ เรามาลองประเมินระดับนัยสำคัญด้านมลพิษที่เกิดจากกระบวนการอื่น ๆ บ้างนะครับ จากที่เราได้สำรวจไว้ในตอนต้น กระบวนการทำความสะอาดห้องน้ำที่เราจ้างบุคคลภายนอกดำเนินการ ซึ่งลักษณะนี้จะถือได้ว่าเป็นปัญหาสิ่งแวดล้อมด้านมลภาวะทางอ้อม โดยเอาพุตที่เกิดจากกระบวนการได้แก่ กลิ่น สารเคมี ขยะจากบรรจุภัณฑ์ น้ำเสีย ขยะจากอุปกรณ์ชำรุด เรามาประเมินระดับนัยสำคัญของมลพิษที่เกิดจากกลิ่นของสารเคมีกันเลยนะครับ กลิ่นของสารเคมีเป็นผลกระทบประเภทมลพิษทางอากาศ เราก็ทำเครื่องหมายในช่อง เอ พี ต่อมาการเกิดของปัญหาซึ่งดังที่ได้กล่าวไป กระบวนการนี้เราจ้างบุคคลภายนอกมาดำเนินการ จึงเป็นปัญหาทางอ้อม ก็ทำเครื่องหมายในช่อง I ต่อมาสภาวะการเกิด เราก็ทำความสะอาดห้องน้ำกันเป็นประจำ ในช่องสภาวะนี้จึงใส่ตัว N ในด้านกฎหมายไม่มีการควบคุมเรื่องกลิ่นที่เกิดจากสารเคมีที่ใช้ในการทำความสะอาดห้องน้ำ ข้อนี้จึงทำเครื่องหมายในช่อง N จากนั้นเรามาดูโอกาสที่จะเกิด แอล หนึ่ง ระเบียบคู่มือ ขั้นตอน มาตรการปฏิบัติงานการล้างห้องน้ำ อาจจะทำกันมาด้วยความเคยชินของแม่บ้าน ซึ่งอาจจะไม่มีคู่มือการปฏิบัติงานควบคุมปัญหาสิ่งแวดล้อมอ้างอิง ข้อนี้จึงได้ สาม คะแนน แอล สอง การฝึกอบรม ความตระหนัก ความเข้าใจแก่พนักงานที่ก่อให้เกิดปัญหาสิ่งแวดล้อม ถ้ามีการอบรมให้กับแม่บ้านทุกคน ให้ทราบถึงปัญหาที่เกิดกับสิ่งแวดล้อม ข้อนี้จะได้ หนึ่ง คะแนน แอล สาม การดูแลบำรุงรักษาเครื่องมือ เครื่องจักร อุปกรณ์ไฟฟ้า ในข้อนี้ไม่มีการใช้เครื่องจักร จึงประเมินที่ หนึ่ง คะแนน แอล สี่ การควบคุมมลพิษ การกักเก็บ การป้องกันรั่วไหล แพร่กระจาย เนื่องจากมลพิษทางกลิ่นไม่สามารถควบคุมได้ ข้อนี้จึงได้ สาม คะแนน แอล ห้า ความถี่ของกิจกรรม การทำความสะอาดห้องน้ำเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นเป็นประจำ ข้อนี้จึงได้ สาม คะแนน แอล หก ข้อร้องเรียนจากภายในและภายนอก กรณีที่ไม่มีข้อร้องเรียนเลยจะได้ หนึ่ง คะแนน และสิ่งที่เราต้องประเมินเพิ่มเติมคือ แอล เจ็ด การควบคุมผลักดันผู้รับเหมาในการปฏิบัติตามข้อกำหนดด้านสิ่งแวดล้อมของสำนักงาน ถ้าผู้รับเหมาปฏิบัติตามได้เพียงบางส่วนจะได้ สอง คะแนน เมื่อประเมินครบแล้ว เราก็มารวมผลคะแนนตั้งแต่ แอล หนึ่ง ถึง แอล เจ็ด เป็นดังนี้ สาม บวก หนึ่ง บวก หนึ่ง บวก สาม บวก สาม บวก หนึ่ง บวก สอง รวมเป็น สิบสี่ ใส่ในช่องรวม L ต่อมาก็จะประเมินความรุนแรงที่เกิดขึ้นเลยนะครับ ซี หนึ่ง การปฏิบัติตามกฎหมาย ในข้อนี้ไม่ได้มีกฎหมายควบคุม จึงได้ หนึ่ง คะแนน ซี สอง ระดับความอันตรายต่อสิ่งแวดล้อม กลิ่นของสารเคมีมีผลกระทบปานกลาง จึงได้ สอง คะแนน ซี สาม ความสามารถในการบำบัดฟื้นฟู เมื่อมีกลิ่นออกมาแล้ว กลิ่นนั้นก็สามารถเจือจางไปได้เอง จึงได้ หนึ่ง คะแนน และ ซี สี่ ระดับของผลกระทบต่อชุมชนใกล้เคียง ปัญหากลิ่นจากการล้างห้องน้ำส่งผลกระทบแค่ภายในหน่วยงาน ข้อนี้จึงได้ สอง คะแนน จากนั้นก็มารวมคะแนนกันเลยครับ จะได้เป็น หนึ่ง บวก สอง บวก หนึ่ง บวก สอง เท่ากับ หก คะแนน ใส่ในช่องรวม C แล้วก็มาหาระดับนัยสำคัญ โดยนำผลรวม L คูณกับผลรวม C จะได้เป็น สิบสี่ คูณ หก เท่ากับ แปดสิบสี่ ซึ่งเมื่อนำไปเทียบกับตารางระดับความมีนัยสำคัญของปัญหาสิ่งแวดล้อม ด้านมลภาวะทางอ้อมแล้ว จะอยู่ในระดับปานกลาง เราทำการประเมินแบบนี้ไปจนครบทุกปัญหาที่ได้ระบุไว้นะครับ